กลุ่มวัฒนธรรมชาติพันธุ์ทุกท่านครับ ไม่ว่าทั้งพี่น้องเมียนพี่น้องลัวที่อยู่ที่นี่หรือพี่น้องคนไทย พื้นราบที่อยู่ที่นี่พี่น้องม้งทุกท่านพวกเราคือพลเมืองคนไทยทุกคนครับฮะเพียงแต่เราเป็นเอกลักษณ์ เฉพาะของ แต่ละกลุ่มวัฒนธรรมเท่านั้นเพื่อให้สอดคล้องกันทั้งประชาธิปไตยกับผู้คุ้มครองผู้บริโภคพวกเราคือผู้ทั้งบริโภคและผู้ให้บริโภคโดยเฉพาะเรื่องผักผลไม้จังหวัดที่นี่ ผลไม้มะม่วงส่งออกถึงต่างประเทศญี่ปุ่นนะ โดยเฉพาะพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เราเนี่ยกาแฟที่ดีที่สุดอยู่ที่นี่เหมือนกันนะครับโดยเฉพาะขิง กลุ่มชาติพันธุ์คนม้งเรา แทบจะพูดได้เลยว่าเราคือคนที่ปลูกมากที่สุด ให้กับประเทศไทย กะหล่ำนะครับผักกาดขาวจากกลุ่มชาติพันธุ์เหล่านี้แหละครับนี่คือข้อมูลที่ เป็นความจริงนะครับปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์เราเนี่ยนะครับ ปัญหาใหญ่เลยตั้งแต่เกิดนะครับสถานะที่ไม่มีนะครับการที่เป็นพลเมืองคนไทยคนไทยหนึ่งหรืออยู่ในรัฐประเทศใดประเทศหนึ่งจะต้องมีสถานะพลเมืองนะครับจะต้องมีสัญชาติต้องมีบัตรถึงจะได้รับเข้าถึงสิทธิ์ของรัฐนั้นๆนะครับบริการสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานอันนี้คือรวมๆทั้งหมดพวกเรายังมีปัญหานะครับ พูดง่ายๆเลยคือ กฎหมายนะครับที่จะเอื้อให้คนคนหนึ่ง ครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีชีวิตรอดได้เนี่ยพวกเราส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรนะครับที่ดินที่อยู่อาศัยนะครับ อยู่มาก่อนกฎหมายนะฮะอยู่มาเป็นร้อยปีแต่พรบออกมาปีที่แล้วนะฮะ สองปีที่แล้วสองห้าหกสองสามารถทำให้เราสิ้นสภาพสิทธินั้นเลย นะครับอันนี้คือปัญหาใหญ่นะครับ นโยบายหกสิบหกทับสองสามยังแก้ปัญหาไม่หมดพี่น้องกะเหรี่ยงพี่น้องปกากยอนะฮะมติครม.ก็มีนะฮะสามสี่ห้าห้าสามมติที่ดูแลพี่น้องชาวเล รัฐไม่ได้แก้ไขอะไร สองปีที่ผ่านมาเราได้ทำ รายงานพิจารณาแก้ไข และศึกษาแก้ไขปัญหาของพี่น้องกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งผ่านใน สภาเรียบร้อยนะครับพรบตัวนี้คือพรบส่งเสริมและคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์นะครับซึ่งอยู่ในแผนปฏิรูปประเทศที่รัฐบาลจะต้องออกกฎหมายขึ้นมานะครับถึงเวลาแล้วพวกเราที่จะต้องมา มองทิศทางเห็นอนาคตว่าเราจะต้องออกมาร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมกันอย่างไรผลักดันเรื่องต่างๆอย่างไรอย่าปล่อยให้ท่านนายกนะครับอย่าปล่อยให้ ท่าน กำนันผลักดันแต่ละเรื่องอยู่แต่เพียงผู้เดียวนะครับแน่นอนนะความคิดมันไม่เหมือนกันหมดนะครับช่วยกันทำ อย่าช่วยกันแทง ช่วยกันร่วมมือนะครับอย่างไรผมถึงฝากประเด็นไว้ตรงนี้ด้วยเวลาที่เหลืออยู่
ผมนายประกอบแสนทรงศิรินายกองค์การบริหารส่วนตำบลปากกลางอำเภอปัวจังหวัดน่านครับ ตำบลปากกลางเป็นตำบลที่ประกอบไปด้วยสามชาติพันธุ์มีม้งมีเมี่ยนมีลัวะประชากรทั้งหมดนี่แบ่งออกเป็นเจ็ดหมู่บ้านนะครับแล้วก็มีประชากรทั้งหมดนี่ เก้าพัน กว่าคนนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่มีความจำเป็น ต่อความเดือดร้อนของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปากกลางนะครับที่ ต้องการจะได้รับการแก้ไขนะครับจากส่วนราชการนะครับและก็ส่วนของทาง พรรคการเมืองนะครับในการที่ต้องมาดูแลตำบลปากกลางตรงนี้นะครับ ก็พื้นที่ปากกลางเนี่ยเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับและพื้นที่ทำหากินค่อนข้างจะมีปัญหาเรื่องเอกสารสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นภัยแล้งพวกนี้นะครับคือปากกลางนี่ห้าสิบสองปี ก็ยังขาดแคลนเรื่องน้ำอยู่ทุกหน้าแล้งเนี่ยจะทุกคนเดือดร้อนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตำบลปากกลางเนี่ยพื้นที่สูงนะครับไม่มีแม่น้ำไหลผ่านนะครับมีแต่ลำห้วยเล็กๆพอหน้าแล้งนะครับจะทำให้ พื้นที่แห้งแล้งไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะให้ตำบลปากกลางอยู่ได้อย่างยั่งยืนนะครับก็ต้อง มีการเรื่องของน้ำประปาภูมิภาคเท่านั้นแหละครับที่จะมา เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องได้มาใช้อุปโภคบริโภคในการที่ของพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลปากกลางนะครับอบตปากกลางเพียงแต่ในการบริการน้ำนี้ไม่เพียงพอต่อการใช้ตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเสนอทางสภาเพื่อให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาเพื่อตั้งงบประมาณในการที่พัฒนาเรื่องประปาภูมิภาคเพื่อให้ถึงตำบลปากกลางต่อไปนะครับ
Nó chữ sinh rong và cú cho cho กรรมธิการที่ไปจอผู้แทนราษฎรจีเจ้าเล่งตัวมลงไอเตียลู่รอมงปากกลางเอ่อจอหนึ่งจอเทียจอหนึ่งลัวไปหาหนึ่งต่อตรงมัวไต้เหม่งเทียเอ่อ จึงกูนสออาจีจอหอลู่เอ่อรอเนาะเจน้องนรงเชียก็ตูจือรอเทียเนี่ยหอเนาะโตใส่ต่อไปขออีชาเคลียร์โตไปเจหนึ่งมงไอเตียจอใจจอยงเหลอนะไปอยู่โตมัวไปเตะไต้เหม่งมัวเจ้าหลอถ่ายเตียไปกูนสอเฉิงจัวจีจีตาลินเดอไปยตอท่องเสียกงจือเตียเตียนายกอีเลงอัวหรือกูจีเตา
โอลิ
กูอีเลงอัวหรือกูจีเตาน้องนอไปยตอละกงเสียกงจือเตียเตียอย่าตือไปยอัวเสือเดยละไปสั่งยละกงเสียกงจือเตียไปเทลิเดอเตาไปเขาแต่แม่งหยอ
โอลิ
น้องนอก็สาลิจาเตียเอ่อนายกไปตัวชินจีขนอ
หมดเราจงเสียหังดาว
อ่า
ดาวเราเลยกูปอกก็เขาได้ด้วยสินะ <laughs> เขาทีวีนี่สินู่นน่ะตรงจีก็ติดแต่จนเนาะก็จอยป้าสดๆแต่เนี่ยก็พรรคก้าวไกลก็ใช้จะไปรู้เรื่องรู้จอเนาะในป้อเดี๋ยวไปรู้จอเนาะแข่งจั่วจินโตชับเลย ว่าแต่เจียเสียแต่ก็อีตู้ว่าว่าจะไปเกสอเสียหรือไปเกรงเสียหรือไปเกหวานไม่ยปีหมูยตอนเด้วิเดียที่ยาโทเราแล้วไปใส่ว่าตัวอย่างสาตัวอย่างเราไปหมูจีจอตัวละดาไปเสนอหมูตามขั้นตอนแต่หมูจอของแต่ซื้อเจียจีปอแต่ตัวตื้อเลยนะหยอเจนุ่นว่าแต่เจียเสียแต่ก็อย่าพูดแทนว่าไปมองเลยติดเตียแต่ก็มอจะเรื่องว่าไปแข่งจู่ติดเตียเจ้าหมูผ่าเจ้าหอสภาเจ้าเจ้าเลยป้าใช้ชัวแต่เป็นเนาะแข่งจู่ชับเปล่าตัวเก๋ว่าว่าได้ว่าคือว่าnhớ xe chắp lời tỏ nhẹ chắp lời cho tụi đây nó ai của xã thì họ nói cho ít tăng mấy con đó
อ่าก็ปล่อยแต่จึงชัวได้จีกู有我天ในจอเนี่ย我自己老师一度被成了得cho nó có mua chỉ có kia thế bỏ thì 我到里家天用来了就到用天ชัว只有我天切到被切到股给你到这部。
ตัวอย่างอันตัวอย่างvìแต่กูสาจะไปย้อนเดี๋ยวน้อยคอหัวรัวในอย่างก็เรื่องก็คุ้มครองสิทธิ์แต่ประโยชน์เราคุ้มครองผู้บริโภคในอย่างย้อนหนูนอนโหแต่ละในอีจอกูสาเตียย้อนโหเจในจอสามารถมั่วเจ้าละหายตัวโจโฉว่าลูกชานล่อหย่อลูกอ่ะฉันหลอก我做我手头nó giết tê hồ thái tê nó tập bao thì chỉnh kinh chỉ chỗ là gì giờ thì có sao thì ít nó tê đê nó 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 cái nó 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 hồ này giờ tê chơi tê nó chỉ mua và chơi我nó hồ là tê chơi một chỗ tê chơi我来做了tê nó đâu giờ nè tê nó có vài tê chia sẻ tê này ba nó ít ba giờ mà mà bây tê tăng mình nó đỡ có tàu này giờ bây tê nhỏ giờ ca先知nhỏ giờ mua mua và tiệt bê lu nâng tổng tê có dùng nó vậy cô sai có giờ thơ tu và mua lỡ tàu tiệt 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 giờ tôi số tiệt tiệt đó là lỡ mua tê tu lỡ mà hai chỗ lửa tê cho tiệt lỡ số chỉ giờ còn giờ thơ tu còn giờ cũng bê liễuความหวังว่าไปหาtiệtหวังเที่ยวหวังtiệtก็giờ tu giờ lọ 我路啊tu à tờ cho bé là tu hạt tiệt cho bé hồn tê một chỗ cho kế bỏ kế rồi ya tỏ kế phạm mình cú bỏ tiệt 中中了嘛说当着的呢。所以家了搞一顿梦，我做好路点被路说中被多大的钱呢？被梦要太对呢，被神的人呢，ก็要偷渡我们做好了สภา我们要我们要也没เกียรตินะสสผู้มีเกียรติ做สภากูจงเสียชับเลยแต่ก็要ตัว要了เปิดโจจะไปก็ไปบอกเก๋แต่ไป要叫么做好ตัวนะ
โอเค我讲到呃，那要那有这个要做ตำบล
ปากกลาง
ป่ากลางจังหวัดน่านนี่ยอแสงชงเอ่อรู้แสงจัวยอมั่วเราจะไปว่าชงว่าก่อซื้อไปป่วยเรื่องยอเอ่อใจหนึ่งมงอีหยะนะเอ่อหายหนึ่งไปเจอไปยอคือตีอีหยะนะเจกูว่าเจ้าก็ตูเอ่อเธอจอยของเราใส่ต่อไปจีตาเนี่ยเอ่อว่าเกเจียเสียเทียเกกงเตชัวรู้ได้จอมาขอตั้งแม่งในที่ลิเท่าตะมูฝากอิลุใจลูลูนะโจอีจงคือที่มองเสด็จเนาะที่ปออีเตาชิตาน้องเนาะโอจงเตา